สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะมาชวนทำบราวนี่คีโตในหม้ออบลมร้อนค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่ไข่ไก่ 2 ฟองลงในชามผสมค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือ ตีตีตีจนขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ ตีประมาณ 1 นาทีนะคะ ถ้าใครทำเยอะๆ คูณหลายสูตรก็ใช้เครื่องตีได้ค่ะ แต่อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะคะ ทำทานเองได้ ทำขายก็ได้ค่ะ จะสังเกตว่าสีของไข่จะจางลงนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หญ้าหวานลงไป 20 กรัมค่ะ หญ้าหวานนี้นุ้ยสั่งซื้อจากใน Shopee นะคะ ถ้าใครใช้เป็นอิริทริทอล ให้ใช้ 200 กรัมนะคะ เพราะว่าหญ้าหวานจะหวานกว่าอิริทริทอล 10 เท่านะคะ เราก็ตีต่อค่ะ จนหญ้าหวานละลายทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเราจะละลายผงโกโก้ในน้ำมันมะพร้าวที่อุ่นนะคะ เราต้องเอาไปเวฟหรือไปตุ๋นให้ร้อนนิดนึงก่อนนะคะ สำหรับน้ำมันมะพร้าว แล้วเราก็จะคนผงโกโก้ให้ละลายทั้งหมดค่ะ แล้วก็เทลงในชามผสมตอนที่น้ำมันยังอุ่นๆอยู่นะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้พายางคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่อัลมอนด์ป่นลงไป 80 กรัมค่ะ ตามด้วยมะพร้าวอบแห้งอีก 15 กรัมนะคะ ตรงนี้ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ก็เป็นอัลมอนด์ป่น 95 กรัมไปแทนนะคะ จากนั้นก็ใช้พายางคนให้เข้ากันค่ะ บางครั้งอัลมอนด์จะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ พยายามบี้ๆให้กระจายตัวแล้วก็เข้ากันดีนะคะ ไม่งั้นอบออกมาก็จะเห็นเป็นอัลมอนด์เป็นจุดๆอยู่ในเนื้อบราวนี่นะคะ แล้วก็เทลงพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์รองด้วยกระดาษไขนะคะ ถ้าใครจะทำใส่ถาด 8x8 หรือ 9x9 หรือ 10x10 ก็ให้ทำ2สูตรนะคะ หรือถ้าทำใส่ถาดใหญ่ 11x15 นิ้วก็จะใช้ทั้งหมด 3 สูตรค่ะ ใช้พายางเกลี่ยให้เรียบเท่าๆกันนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ตามต้องการเลยนะคะ เอาเข้าอบในหม้ออบลมร้อนที่เราวอร์มอุณหภูมิไว้ที่ 160 องศาแล้วประมาณสัก 10 นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาบราวนี่เข้าไปนะคะ หรือถ้าอบในเตาอบก็ใช้อุณหภูมิเดียวกันค่ะ 160 องศาเป็นเวลาประมาณ 25 นาทีค่ะ ระหว่างอบจะเห็นเป็นน้ำมันลอยอยู่ข้างหน้าไม่ต้องแปลกใจนะคะ หลังจากที่อบสุกแล้วน้ำมันก็จะหายไปเองค่ะ อบสุกแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ใช้งบแค่100เดียวได้ทานบราวนี่คีโตอิ่มอร่อยดีต่อสุขภาพแล้วค่ะ หรือใครจะทำขายก็ทำง่ายขายปังมากๆเลยค่ะ สาย healthy ขายดีสุดๆ อย่าลืมแช่เย็น 1-2 ชั่วโมงก่อนตัดด้วยนะคะ เพื่อให้บราวนี่เซ็ตตัวจะได้ตัดออกมาสวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ